พื้นรถมอเตอร์ไซค์ครับมีหลายประเภทครับหนึ่งในเริ่มที่ความได้รับมากขึ้นณวันนี้ณวันประเภทของ Modern Classic ครับ สวัสดีครับ แอดมินบอลครับ วันนี้ผมมาอยู่กับค่าย BMW Motorrad ครับ และเขากำลังจะแนะนำรถคันนี้เลยนะครับ BMW R9T นะครับ แต่มันไม่ได้มาคันเดียวเนี่ยสิครับ มันมาแบบ เยอะมากครับ คือแบบ เยอะมาก มีตั้ง 5 รุ่น ผมจะรีวิวหมดไหม ไม่รู้ครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับว่าแต่ละรุ่นเนี่ยแตกต่างกันยังไงครับ ครับ ไม่เสียเวลาเลยครับ เนื่องจากว่ามันมีหลายรุ่นมากเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะขอเริ่มจากรุ่นที่เป็นพื้นเป็นฐานแล้วก็ บอกรายละเอียดให้เพื่อนๆให้ทราบได้ทราบ อย่างแรกถ้าเทียบถ้านี้เป็นคันนี้เป็นรถยนต์การเปลี่ยนทางเนี้ยก็เรียกว่าเป็น minor change นั่นแหละ แต่ก็ minor change ที่เยอะหน่อยนะครับ เริ่มจากไฟหน้านะครับเป็น LED นะครับก็ running light ก็เช่นกันนะ ก็ดูมีดูไฟขึ้นนะครับ เครื่องยนต์นะครับเราร้อนด้วยอากาศ แต่เป็นมาตรฐานยูโร5เอ้ย ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาแล้วก็ใกล้ๆกับเครื่องยนต์ครับ อาจจะต้องส่องเข้ามานิดนึงนะครับ ก็เป็น USB นะครับ ช่อง U ช่อง B ว่าใช้ไงอ่ะ <laughs> อ๋ออยู่นี่ <laughs> นี่ครับ อย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถปิดเพื่อกันน้ำได้ด้วยนะครับ ส่วนตัวโครงนะครับ ก็จะเหมือนเดิมเหมือนมีการเซตล่างใหม่เรียกว่า ส่วนช่วงล่างนะครับ ปรับใหม่นะครับ เป็น WAD suspension นะครับ ซึ่งสามารถปรับความหนืดได้ด้วยนะครับ เช่นเดียวกับ ช่วงล่างทางด้านหน้านะครับ แล้วก็ ดีไซน์ของตัวเบาะก็ดู modern มากขึ้นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัว base นะครับ เป็นตัวพื้นฐานนะครับ ซึ่งก็จะมาพร้อมกับ สีดำนะครับ บ่งบอกความเป็นสไตล์ของ iconic ของ R9T นั่นเองครับ อีกอย่างหนึ่ง นะครับที่ปรับผมเห็นแล้ว ก็คือนี่เลยเรือนไมล์นะครับ ปรับให้มันดู modern มากขึ้นนะครับ ก็มีตำแหน่งบอกเกียร์ด้วยนะครับ อันนี้วัดรอบ อันนี้ไมล์ความเร็วนะครับ ครับ แล้วก็นอกจากการปรับเปลี่ยนที่ผมพูดไปนะครับ หน้าจอก็มีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับ ดูแล้วแบบมีความสปอร์ต modern มากขึ้นนะครับ มี Engine Temp มีตำแหน่งบอกเกียร์ใช่ไหม ปึ๊บ ไหน นี่ตำแหน่งบอกเกียร์นะครับ สามารถปรับเมนูได้ด้วยนะครับ คือลูกเล่นมี พอสมควรเลยแหละนะครับ ครับ ในส่วนในเครื่องยนต์เนาะก็ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ มีโหมดการขับขี่ด้วยอย่างโหมดปกติเราปกติมันเป็นเนาะนะครับตัว ที่เน้นซิ่งนิดนึงก็จะเป็น Dyna นะครับ นี่ Dyna ได้นะครับ ถ้าคุณขับแล้วฝนตกก็ปรับเป็น rain ได้นะครับ ก็จะมีการปรับการหลายหลายเรื่องนะครับ เพื่อให้คุณขับขี่ง่ายครับ ไม่ต้องกังวลนะครับผมแน่นอนครับถ้าพูดใส่มอเตอร์ก็จะไม่พูดถึงไม่พูดมันก็คงไม่ก็ใช่ไหมครับใช่ไหมเครื่องระบายความร้อนด้วยอากาศ 1,200 ซีซีเครื่องนี้นะครับ ได้ถูกปรับปรุงใหม่ให้ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับยูโร 5 นะครับ ซึ่งการผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 เนี่ยถ้าพูดถึงแล้วบางคนอาจจะรู้สึกว่าไม่น่าจะแรงเท่าเดิมใช่ไหมแต่จริงๆเครื่องยนต์เครื่องนะครับแรงครับเดิมนะครับเร่ง0ถึง0เนี่ยอยู่ที่ 3.5 วินาทีนะครับ ซึ่งถือว่ากว่าเดิมประมาณ 0.2 วินาทีนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ถ้าพูดถึงกำลังเนี่ยอยู่ที่ 109 แรงนะครับ แรงอยู่ที่บิดอยู่ที่ 16 10 เมตรตันครับ ถือครับแบบ เครื่องยนต์ที่ค่อนข้างทรงพลังเลย เมื่อเราพูดถึงเครื่องยนต์ที่ระบายที่ร้อนด้วยอากาศนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนั่นเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยเรื่องความสนุกสนานการตอบสนองผมบอกเลยว่าน่าจะไม่น่าจะแน่นอนครับ ครับสำหรับใครที่เพิ่งเป็นมือใหม่ทางด้านมอเตอร์ไซค์เนาะนะครับ ก็จะเห็นว่าเครื่องยนต์บ็อกเซอร์เนี่ยนะครับ มันก็จะมีการยื่นออกมานิดนึงนะครับ handlebar ตัวนี้เนี่ยก็จะมี การเว้น gap ไว้นิดนึงนะครับสำหรับทำให้คุณเนี่ย กับรถเนี่ยที่เป็นเครื่องยนต์ที่มันมีความกว้างเนี่ยไปด้วยกันได้นะครับ เรื่องนี้ไม่ต้องห่วงเลยครับ เรียกว่าน่าจะไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ต้องใช้ในเมืองครับ และจุดเด่นข้อหนึ่งครับของ R9T นั่นก็คือการส่งกำลังด้วยระบบเพลานะครับ ปกติแล้วเราจะเห็นรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเป็น ใช้ระบบโซ่เนาะโซ่นี้ก็เป็นเพลาขับเหมือนรถยนต์เลยนะครับ ซึ่งก็มีข้อดีในเรื่องของความคงทนแข็งแรงครับ การส่งดีกว่านะครับ ส่วนข้อที่ต้องพิจารณานิดนึงนะครับสำหรับใครที่สนใจเจ้า R9T ก็คือเรื่องการดูแลรักษาเนี่ยนะครับอาจจะแพงนิดนึงนะครับ แต่ก็คงต้องใช้เวลาแหละนะครับ ในการที่คุณจะเจอค่า maintenance แพงๆจากเจ้านี้ครับ จากเครื่องยนต์จากเรามาดูทางด้านเบรกกันเบรกนะครับบ้างเบรกนะครับนี้เนี่ย R9T เนี่ยนะครับก็จะเป็นเบรกแบบ 4 pot จานคู่คู่ ซึ่งแต่ละด้านก็จะให้การตอบสนองที่เรียกว่า สมเอาอยู่กับเรื่องความแรงแน่นอนนะครับ ชุดยางนะครับเป็นล้อ 17 นะครับ โดยที่ ยางตัวที่เราพาดูนี้เนี่ยที่เป็น R9T R9 Base เนี่ย Base ก็จะเป็นยางเรียบนะครับ แต่เขาก็จะมีรุ่นยางลุยนะ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ แล้วก็แน่นอนครับโช้คเป็น upside down ซึ่งตัวรถนะครับ ถ้าถามผมนะก็รู้สึกว่ารถมันก็ดูคลาสสิกดีแหละ แต่มันก็ไม่ได้ดูแบบล้าสมัยหรือโบราณไปสักทีเดียวนะครับผม เอาละครับเมื่อกี้ดูตัว base กับในนะครับเนาะตอนนี้คราวนี้เราดูตัวรุ่นกันบ้างนะครับ ขอเริ่มขอนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้เรียกว่าตัวเพียวนะครับ เพียวคือ เพียวๆอ่ะเหมือนคุณกินเหล้าอะแหละ <laughs> นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับ รวมๆเนี่ยพื้นฐานคล้ายๆกันนะครับ เครื่องยนต์อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ที่ผมเห็นได้ทันทีแล้วว่ามันต่างก็คือ นี่เลยครับเรือนไมล์ นะครับเหลือความเร็วอันเดียวนะครับ อันนี้ถ้าจำได้เนาะก็จะเป็น ไมล์สำหรับ ที่มีเครื่องด้วยนะครับ แล้วก็มีความเร็วด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเหลือ ความเร็วอันเดียวนะครับ นอกนี้นะครับนี่นะครับที่เปลี่ยนไปก็คือ โช้คอาบไอ้ดาวก็ไอ้ดาวโช้คหัวตั้งเนาะ ก็เป็นโช้คธรรมดานั่นแหละว่าง่ายๆนะครับ ก็จะไม่มีกระบอกทองอะไรให้เห็นแล้วดูสะดุดตานะครับครับล้อนะครับถ้าเมื่อกี้ดูดินะครับ จะเห็นได้ว่ามันเป็นล้อซี่ลวดนะครับงวดนี้ เป็นล้อแม็กนะครับ เป็นขนาด 17 นิ้วเหมือนกัน นะครับผม และแน่นอนครับ ถ้าคุณ จะรู้ลึกไปอีกนะครับเบรกก็จะเป็นแบบ axial mount นะครับซึ่งอันนู้นมันจะเป็น radial mount นะครับก็ตัวนี้จะเป็น axial mount นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วถามว่าประสิทธิภาพในการเบรกก็มีไหมก็มีบ้างนะครับแต่ก็ถ้าคุณไม่ได้ขี่เร็วจัดๆเนี่ยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ครับถึงเราจะพูดว่าอันนี้เป็นการติดตั้งติดพิเศษกว่า ตัวนู้นนะครับแต่ว่าเบรกก็ยังเป็น4 pot เหมือนเดิม ต่อจากเบรกครับก็ตามมาดูตามมา สีนะครับ สีอันนี้ไม่รู้ถูกใจกันหรือเปล่านะครับเป็นสีฟ้านะครับก็ เป็นสีของ B ของนั่นแหละนะครับแล้วก็จริงๆนอกจากสีฟ้าเนี่ยก็จะมีอีกสีหนึ่งนะผมไม่แน่ใจว่าเป็นเทาหรือเทานะครับแต่จำได้ว่าเป็นเทานะครับ ก็เป็นสีที่เรียกว่าง่ายๆนะครับสำหรับใครสำหรับที่ ชอบอะไรที่แบบง่ายๆครับ เอาละครับจากตัวเพียวเมื่อกี้นะครับดูตัวนี้นะครับตัวนี้เรียกว่าเป็นตัวที่แพงที่นะครับถ้าพูดถึงก็เหมือนแบบ มันเป็นตัวแต่งพิเศษนะครับแต่ก็จะเป็นตัวที่เฉพาะสำหรับคอ BM เขาชอบนะครับเขาเรียกว่า Option 719 นะครับ เอาจริงๆผมจริงๆไม่แน่ใจนะว่า 719 ตัวนี้มีความหมายว่าอะไรนะครับแต่ว่าที่แน่ๆคือสีอันนี้สีนะครับมันเป็น matte อลูมิเนียม black นะครับแล้วก็ ลักคลิปแดงนะครับทั้งคัน แน่นอนครับที่โดดเด่นมากที่สุดก็คือนี่เลย เฟรมสีแดงเป็นครับซึ่งเฟรมสีแดงตัวนี้ก็ ดูแล้วแบบดูแล้วซิ่งมากขึ้นนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับตัวนู้นก็จะดูแบบ plain นะครับ จริงๆแล้วรวมๆแล้วรวมนี้ก็จะเหมือนกับเจ้าตัว base ปกตินะครับแต่ว่าครับแต่งขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ แล้วก็ ถ้าถามว่าผมรู้สึกว่ามันดูสปอร์ตมากขึ้นนะครับ แล้วก็แน่นอนที่คุณจะเห็นได้ชัดๆก็คือมีตูดมดก็คือ ผมไปคนเดียวแหละอันอย่างเงี้ยแม่บ้านชอบแน่นอนนะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าคุณจะต้องมีคนซ้อนอันนี้แต่ถ้าแม่บ้านคุณอยากจะไปด้วยจริงๆครับจริงๆแล้วคุณจะเห็นได้ว่าพักเท้ามันก็ยังมีอยู่ใช่ไหมครับก็ตรงเนี้ยถอดได้นะครับแล้วก็คุณก็ ทำเป็นที่นั่งให้เขาซ้อนไปกับคุณก็ได้ครับเอาละครับ จากตัวทางเรียบคราวนี้เรามาดูนะครับ2ตัวสุดท้ายก็คือเป็นทางลุยๆนิดนึงนะครับตัวนี้คือ R9T Scrambler นะครับก่อนอื่นนะครับก็จะเห็นได้ว่าสไตล์ของรถเนี่ยดูสูงนะเห็นไหมผมยืนปุ๊บนี่รถสูงครับผมประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ ที่คุณจะเห็นได้ชัดเจนก็คือโช้คนะครับไม่ใช่ upside down ครับแต่เป็นโช้คหัวตั้งปกติแต่ระยะ ยืดและยุบเนี่ยเยอะกว่านะครับ อึดอึดเห็นไหมนะครับที่สำคัญครับก็จะเป็น ล้อหน้า 19 ล้อหลัง 17 นะครับแล้วก็เป็นยางกึ่งลุยมาแล้วนะครับเรียกว่าพร้อมเลยแหละสำหรับทางลุยนะครับที่สำคัญนะครับถ้ามาดู ทางด้านข้างก็จะเห็นว่า ตัวท่อไอเสียถูกยกสูงขึ้นมานะครับเอาไว้แบบเผื่อคุณลุยแหละนะครับแล้วก็ สำหรับตรงนี้นะครับที่นั่งของเราก็ดูแล้วมีความใหญ่ขึ้นนะครับแล้วบางคนก็จะชอบเรียกเบาะตรงนี้ว่าเบาะปังปอนนะครับซึ่งก็ <laughs> มันเหมือนเรา <laughs> มันเหมือนใช่ไหมนะครับก็เอาจริงผมขอลองนั่งด้วยหน่อยนะครับ ก็คือเนี่ยผมสูง 182 เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ารถก็คือตอนนี้ผมเริ่มต้องเขย่งเท้าละ นะครับ อันนี้ก็เรียกว่าอาจจะเป็นสำหรับคนที่ชอบสายลุยนิดนึงแล้วกันครับครับ และอย่างสุดท้ายครับที่มีการปรับเปลี่ยนนะครับ ก็คือเรื่องของโหมดครับ เดิมทีเนี่ยตัวทางเรียบก็จะเป็นโหมด Dyna นะครับ ตัวนี้จะเป็นโหมดจะเป็น dirt ละกัน ก็จะมีการปรับการตอบสนองเครื่องยนต์ การตอบสนองของระบบ traction อย่างนี้นะครับทำให้คุณขับง่ายเวลาทางลุยมากขึ้นครับ ส่วนตัวสุดท้ายครับก็คือตัวนี้นะครับ Urban G/S นะครับ ก็จริงๆแล้วหลักๆเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับตัว Scrambler นะครับที่ผมให้ดูไปนะครับ แต่คุณจะเห็นได้ว่าทรงเขาจะมาออกแนวเหมือนกึ่งๆลุยมากกว่านะครับ มีบังโคลนขนาดใหญ่ มีบังลมหน้ามาให้นะครับ แล้วก็ยางถ้าดูนะครับก็จะเป็นยาง ลุยขนาดแท้มากขึ้น จริงๆ ตัวนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นตัวที่เขาเอาไว้นึกถึงไอคอนถึงของจุดเริ่มต้นของ BMW GS นั่นเองนะครับ ก็ หลักๆแล้วก็คือแล้วพร้อมรูพร้อมนะครับเหมือนกันนะครับ แต่ว่าสไตล์การตกแต่งตกจะต่างก็จะต่างไปตอนที่มี tricolor นะครับเบาะแดงนะครับ จริงๆ ถ้าเทียบกับ Scrambler กับตัวนี้ส่วนตัวผมรู้สึกว่าดู น่าสนใจกว่านะครับแต่นะครับ อันนี้แต่นี้แล้วชอบครับพอทุกสไตล์ไม่เหมือน เป็นไงบ้างครับกับ BMW R9T ทั้ง 5 รุ่นที่ผมพามาชมนะครับ ผมบอกเลยว่าแต่ละรุ่นนี่ก็มีตัวตนต่างกันไปนะครับ แล้วก็ออปชันแต่ละคันก็เรียกว่าเหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนนะครับ แต่ถ้าคุณชอบไลฟ์สไตล์ทางเรียบก็ต้อง pure base หรือไม่ก็ 719 นะครับ แต่ถ้าคุณชอบลุยก็ Urban GS หรือไม่ก็ Scrambler อันนี้ก็เลือกเอาครับ ชอบแบบไหนสนใจไปดูที่ BMW Motorrad ครับ แล้วพบกันโอกาสหน้าครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ